พ่อแม่อาจารย์เอกก็คือใจกว้างในการรับอาจารย์เอกตั้งแต่เด็กเลยเหรอนี่แล้วอยากรู้จริงๆว่าแบบการทำงานครั้งหนึ่งเนี่ย เคยได้เงินสูงสุดกี่บาท คนต้องงงนะคะแม่ว่าแม่ทำผมกระต๊อกกระต่อยอย่างเงี้ยแล้วแม่จะมีซื้อ Hermès ซื้อกุชชี่เป็นเจ้าแม่แฟชั่นกระเป๋ารองเท้าได้ยังไง
สวัสดีค่ะแฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นเกียรติเป็นศรีกับหวานมากเลย เพราะว่าแขกรับเชิญของหวานวันนี้เนี่ยไม่ใกล้ไม่ไกลหรอกก็คนกันเองนะแขกนั่นคืออาจารย์เอกนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวหวานเนี่ยทำตามคำเรียกร้องของหลายๆคน ซึ่งอยากให้ทุกคนเนี่ยมาคุยกับอาจารย์เอกว่าชีวิตของอาจารย์เอกเนี่ยตั้งแต่ 50 ปีก่อนจนถึงตอนนี้เนี่ยวิธีการดำเนินการเนี่ยเขามายังไงทำไมถึงเป็นช่างทำผม แต่ละคนที่เขาไปทำมาเนี่ยมีปัญหาที่ลูกกระโหลกของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวตามมาดูในรายการสับปากหวานเจี๊ยบวันนี้เลยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่ากดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะหวานจะบอกว่าร้านน่ารักมากนี่เราอยู่ที่ร้านฮัตตาซักกะแอนด์โฮมคาเฟ่ซึ่งหวานจะบอกเป็นร้านแบบคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นคือเก๋มากน่ารักมากแล้วแบบให้ความรู้สึกเหมือน homey homey แล้วก็ข้างในเนี่ยแอร์เย็นสบายด้วยและที่สำคัญคืออาหารอร่อยมากเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะแม่ถามตรงๆเลยตั้งแต่หวานรู้จักอาจารย์เอกมา ก็อาจารย์เอกแล้วเลยอ่ะทำไมมันถึงเป็นอาจารย์เอกหรือว่าเคยเป็นคุณครูสอนทำผมหรือว่าไง
เอาจริงเลยปะ
เออ
ทุกวันนี้ก็ยังงงว่าอาจารย์มันมาจากไหนแต่สันนิษฐานเอาเองนะว่าน่าจะมาจากตอนแบบสมัยวัยรุ่นชอบเหวี่ยงวีน
แล้วก็คือเหมือนเป็นตัวแม่
ตัวแม่ในการทุบ
อ่ะอย่างหวานหวานอาจจะเข้าใจว่าอาจารย์เอกแบบเป็นคนทำผมที่แบบ เป็นครูการสอนทำผมอย่างนี้ป่ะ
ไม่เคยศักยภาพไม่ได้พูดตรงๆ
แล้วเริ่มมาเป็นช่างทำผมด้วยกันหรือว่า จับพลัดจับผลูหรือว่าเกิดมาปุ๊บมีหวีทั้งสองอันกระไดติดมาจากท้องพ่อท้องแม่เลย
อ่ะอันนี้เล่ากี่ครั้งเหมือนกันหมด
โอ้ก็ไม่โกหกความจริงเป็นสิ่งไม่ตายหวานให้อาจารย์เอก100%
100% นะ
โอเค
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเราก็เป็นเด็กบ้านนอกเนาะแล้วพ่อเห็นว่าเป็นกระเทยไง
เป็นก็แต่เด็กเลยเหรอ
เป็นกระเทยเด็กยอมรับแล้วพ่อก็บอกว่าอ่ะกระเทยจะมีสักกี่อาชีพพ่อก็เลยบอกอ่ะมึงไปเรียนทำผมแล้วกันพ่อก็เลยบอกว่าเออไปเรียนทำผมแล้วเป็นกระเทยแล้วจะมาเปิดร้านอยู่ข้างๆแค่นั้นเองคือพ่อเนี่ยจะให้ตั้งแต่เรียนแบบจบม.3 ปุ๊บจะให้ไปเรียนนาฏศิลป์ให้ไปรำกระเทยก็ต้องอยู่กับรำอย่างนี้ใช่ป่ะกระเทยก็ไม่เอากระเทยก็ติดเพื่อนก็ขอเรียนต่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
คิดภาพอาจารย์เอกลำไม่ออกเลยอ่ะ
โอ้ยฉันรำสวยนะ
เอาเหรอ
เออฉันก็ the best นะเรื่องรำอ่ะเออ
เอาตายละ อ่ะทำงานใดผมครั้งแรกให้กับดาราคนแรกคือใครจำได้ปะย้อนไปเมื่อ50 ปีก่อนอะ
50อีกแล้ว อะไรก็50 50แต่จำไม่ได้จริงๆแต่ครั้งแรกเลยอ่ะที่เห็นครั้งแรกเห็นพี่ตุ๊กดวงตา
อืม
แล้วก็อุ้ยตายทำไมสวยจังเลยว่าดาราแบบว่าพี่ตุ๊กตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยความคือสวยสวยคือครั้งแรกที่เห็นดารานะ
ที่บ้านไม่มีทีวีเหรอแม่
ก็มีแหละน้องหวานเจี๊ยบแต่แบบว่าเออ
<laughs> แล้วทำไมเพิ่งเห็นกันเลยดาราครั้งแรกกูงง
เอาก็เราเป็นเด็กเนาะเด็กแบบเออบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จะไม่กลับหลังถ้ายังไม่ได้ดี
ตลอด
แต่อาจารย์เอกเป็นคนหนึ่งที่หวานต้องยอมรับนะเวลาเดินห้างกับแกแกยังซื้อนิตยสารอยู่เลยนะแกบอกแกอยากซื้อเก็บแกอยากซื้อดูอะไรอย่างเงี้ย
ตลอด ไม่ใช่มันเสน่ห์มัน
ต่างกันเนอะอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบแล้วก็ชอบขออยากดูชุดอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนชอบขอดูชุดก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเวลาไปทำงานผมกับอาจารย์เอกเงี้ยอย่างเวลาทำที่คานเอย fashion week อย่างเงี้ย
อ๋อเครียดเนาะแม
คืออันนั้นคืออาจารย์เอกก็คือกินไม่ได้นอนไม่หลับแบบน้ำตาร่วงน้ำตาไหลแบบโดนเปลี่ยนเพราะว่าทำอะอย่างน้อยสุดทำมาแล้วเนี่ย
่
โดนใจคุณชมพู่ไม่โดนใจกูกูก็ไม่เอาโดนใจกูไม่โดนใจคุณชมพู่
ก็เปลี่ยน ก็เปลี่ยน
ก็เปลี่ยนคือเหมือนอาจารย์เอกต้องรองรับอารมณ์ของคนทั้งสองคนเนี้ยให้ได้ว่าถ้าเขา
ถ้าสองคนนี้มันประสานเป็นหนึ่งเดียวกันอาจารย์เอกก็จะรอดถ้ายังไม่ได้ก็
รอดละ
ก็เครียดนะทุกคนเห็นแบบเนาะเดินแป๊บเดียวแต่โห
ใช่ จริงๆ
เครียดลืมแต่ถ้าสบายใจปั๊บเราก็น้อง Hwanjeab ไปเจอกันที่ช็อปกุชชี่
ใช่ก็จะเดินเล่นเลยนี่แล้วอยากรู้จริงๆว่าแบบการทำงานครั้งหนึ่งเนี่ย เคยได้เงินสูงสุดกี่บาท
เอางี้ละกันฉันเริ่มต้นจากการทำผมวันละ300 บาทแล้วหักภาษีฉันนะ
300 บาทภาษีเหลือกี่บาทหรอ
ก็ 200กว่าบาท แต่สมัยก่อนอยู่ได้แล้ว
นะ
แต่ตอนนี้ทำผลละ300,000ไม่หักภาษีนะ
น้อง Hwanjeab เกินไป
อ๋อ
ไม่จริงหรอกค่ะคนต้องงงนะคะแม่ว่าแม่ทำผมกระต๊อกกระต่อยอย่างเงี้ยแล้วแม่จะมีซื้อ
เราเรียก
Hermès ซื้อกุชชี่เป็นเจ้าแม่แฟชั่นกระเป๋ารองเท้าได้ยังไงถ้ามาทำผมมาเลย 2,000 3,000 เป็นไปไม่ได้
ฉันก็ต้องเก็บเงินบ้างไหมล่ะ
อ๋อ
ฉันก็ต้องเก็บเงินซื้อสิฉันก็ต้องเก็บเงิน
อ๋อแต่เขาซื้อกระเป๋า Hermès ตั้งแต่เขาทำงานเมื่อแบบ 50 ปีก่อนเลยนะ
อ๋อฉันเทบัญชีเลยฉันเทบัญชี
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยการเทบัญชีคืออะไร
อ่ะสมมติว่ากระเป๋าใบละ200,000ฉันมีเงินอยู่250,000ฉันก็ซื้อเลยฉันถอนเลยแล้วฉันก็เหลือเงินแค่นั้นแหละ ฉันซื้อเลยฉันใจถึง
แต่สมัยนั้น เราก็เปิดสการเราก็ต้องชอบอะเราชอบเนาะ
อ่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดรูปแล้วก็ให้อาจารย์เอกเล่าหน่อยว่าทำไมถึงทำผมทรงนี้ในวันนั้นอ่ะรูปแรกเลยค่ะ
อ่ะ
ลูกสาวดิฉันเองลูกดิวแต่อันนี้คือสวยมากอันนี้คือสวยจริงๆ
อันนี้ที่ช่อง7เนาะออกรายการจำได้
อันนี้ก็คือแสกกลางไงถนัดอยู่ทรงเดียว
เธอแต่อัน
แต่ถ้าไม่ได้หน้าลูกดิวที่เป็นอาวุธเนี่ยนี่คือไทยบ้านนะ
น้อง Hwanjeab แต่ตอนนี้ฉันกล้าประชันเลยนะ
ให้หมุนเป็นวงกลมเงี้ยของฉันสวยทุกมุมนะ
เออใช่แต่คนนี้เขาจะ concern เรื่อง24องศามาก
อ่ะทุกมุมนะ
360 360
ใช่ของฉันสวยทุกมุมแล้วลูกดิวอย่างเงี้ยลูกดิวกับกะโหลกก็มีปัญหานะไม่
อ่ะยังไงกระโหลกของลูกดิมมีปัญหาไง
แม่
ลูกดิวอาจจะมีเหลี่ยมตรงนี้เหลี่ยม
เข่าหรือเปล่า
เขาเรียกตรงเนี้ยมัน
ลูกดิวมีเข่าเหรอคะแม่
เหมือนลูกดิวมีเหลี่ยมตรงเนี้ยนิดนึงอ่ะ
อ่ะอันต่อไปแจ็คกี้อันนี้ก็ใส่กันในตรงเห็นไหม
อ้าวแต่มันไม่ใช่ตรงธรรมดานะ
มันตรงยังไง
มันก็ตรงอ่ะแต่มัน <laughs> อ้าวองศาเนอะจังหวะ
แม่จะเถียงทำไมว่ามันใส่กลางในตรงธรรมดา
อ่ะมันก็มีเหลี่ยมมีมุมอ่ะจังหวะตกจังหวะ
อ่ะของแจ็คกี้มีปัญหาอะไรที่รูปกะโหลก
แจ็คกี้เนี่ยก็รู้กันอยู่เนาะ
หนังหน้าผากตรงนี้อ่ะแล้วส่วนรูปกะโหลกนางมีปัญหาไหม
ลูกกะโหลกนางไม่มีปัญหานะเป็นฝรั่งนะนางเป็นลูกครึ่งใช่ป่ะ
นางเป็นลูกครึ่งอ๋อ
เอาแต่นี้สวยนะอ่ะอย่างพี่คริสมีรูปกะโหลกครับมีปัญหาป่ะ
คริสเนี่ยเป็นคน
เล็ก
เล็กมันจะเล็กเกินมันจะมีเล็กแต่เราอะ
หวานคิดว่าเล็ก
ก็จะทำยังไงให้มันดูมี volume ขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้หัวโตอ่ะ
คือเหมือนว่าถ้ารูปถ้ามันเล็กมากอะแล้วพอเราหวีเรียบมันก็ยิ่งเล็กใช่ไหมอาจารย์เอก
มันก็หลิมมันจะหลิมมันจะแบบอย่างเงี้ย
เพราะคริสก็เป็นหนึ่งในผมมีผม8เส้นเหมือนหนูนะ
เขามีมากกว่าเราน้อง Hwanjeab
อ่ะต่อไปค่ะ
ถูกปะ
โอ้โห
โอ้ตายแล้วอันนี้ทำตาม reference เขา
ใช่อันนี้น้องหนุ่มเขาเป็นคนทำ styling แล้วเขาก็แบบมีแบบนี้มาให้
อันนี้ทำตาม reference เขา
แล้วเนี้ยผมมันไปผูกยังไงอาจารย์เอ
มันก็เป็นในนี่ไง
แต่จำได้ว่าพี่ชมหนักหัวมากอะ
ใช่หนักหัวมากเราก็มันต้องหนักอะมันตั้งกี่ช่อ5 6
ช่อแล้วแต่ละช่อมันก็มีแบบที่รัดอีกที่นั่นอีกใช่
ด้านหน้าต้องเห็นด้านหลังก็ต้องมา
แล้วก็ถูกรัดตึงซึ่งแบบปวดกะโหลกอยู่แล้ว
แล้วอย่างพี่ชมรูปกะโหลกมีปัญหาปะ
คุณชมพู่ไม่ค่อยมีนะคุณชมพู่ไม่ค่อยมีเพียงแต่ ด้านหลังแอบแบบเสริมนิดหน่อยอย่างเงี้ยแต่โดยรวมแล้วนะไม่ค่อยมี
คือ โอ้ยอันนี้สวยนี่คือทรงถนัดอาจารย์เอกเลย
อุ้ย โนอันนี้ทรงเป็นทรงยาก
ช่วยโฟกัสที่ผมนะคะ
ทรง
เดี๋ยวคนจะโฟกัสที่นม
อันนี้คือทรงยากจริงๆใช่นะ
แล้วอย่างลูกกวางมีปัญหาเรื่องศีรษะไหมคะ
ลูกกวางตรงนี้ก็โตเหมือนกันนะโตแต่ไม่ใช่เป็นเหลี่ยมนะแต่ดูเป็นเขาเรียกอะไรตรง
กะโหลกโตนิดนึงอ่ะ
อาจารย์เอกอย่างนี้เนี่ยหวานอยากให้อาจารย์เอกฝากเคล็ดลับนิดนึง
มีอะไรแนะนำคนทั่วไปไหมคะว่าจะต้องการทำผมมันมีข้อทิกอะไรยังไงบ้าง
จริงๆแล้วการเป็นช่างทำผมที่ดีก็ควรจะแบบว่า
มองออกว่าควรจะแก้ไขยังไงให้เขาออกมาดีที่สุดอย่างเงี้ย
นอกจากเราอ่ะจะต้องดูเรื่องของรูปกะโหลก
อาจารย์เอกอ่ะเขาเวลาเขาทำอ่ะเขาจะต้องประสานกับช่างหน้าด้วยนะอย่างอาจารย์เอกอย่างกับพี่ป้อมอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกเลยว่าอ่ะเดี๋ยวไอจะขอโหนนะ
อ่ะงั้นไอขอโหนก่อนเพราะไม่งั้นเนี่ยอาจารย์พี่ป้อมอ่ะแต่งหน้าโหนไปแล้วอาจารย์เอกโหนพี่โหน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 คิ้วก็คือไปกันใหญ่เขาก็จะแบบงั้นยูโหนให้เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ป้อมอาจจะมาเขียนอายไลเนอร์เขียนอะไรเอง
เอาจริงอาจารย์เอกแต่ทุกวันนี้มันมีอะไรที่ง่ายกว่านั้นและงานในการที่จะทำให้รูปหน้าเราสวยงามเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้หวานจะพาอาจารย์เอกไปแก้ไขรูปหน้าซะหน่อยเพราะอาจารย์เอกทำเพื่อทุกคนมาเยอะแล้วเดี๋ยววันนี้น้องหวานเจี๊ยบทำเพื่ออาจารย์เอกเองค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวมันจะไม่พาฉันไปแกงใช่ป่ะ
อาจารย์เอกค่ะรุ่นนี้แกงไปก็เหนียวมากเคี้ยวไม่ไหวแล้วค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าหวานจะพาอาจารย์เอกไปทำอะไรที่ไหนยังไงตามไปดูเลยค่ะ
โอ้ย โอ้ยกลัวเกด
ตอนนี้นะคะหวานก็อยู่ที่ fioraclinic เขาบอกเป็น number one ที่สมุทรสาครเลยนะคะทุกคนแล้วตอนนี้เนี่ยอาจารย์เอกขึ้นเขียงเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าอาจารย์เอกของเราจะละมุนขนาดไหนจะสวยงามแบบไหนดูเลยค่ะ
แกงป้า
ไม่แกงไม่แกง
วายวาย แบบใหม่แบบตกใจ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์เอกสวัสดีครับเชิญนั่งเลยครับผม
สวัสดีค่ะ นั่งตรงไหนดีคะโอเคค่ะ
แหม
ได้ข่าวว่าแบบตอนเนี้ยคือมันมาแรงมากเรื่องแบบความแบบหน้าเอยใดเอยอะไรอย่างเงี้ยอย่างอาจารย์เอกเนี่ยค่ะแบบมันมีตรงไหนที่แบบจะทำให้มันดูละมุนขึ้นดูสวยขึ้นไหมอะคะ
ครับ ได้เลยครับงั้นผมให้ดูนะครับผมอาจารย์เอกลองดูกระจกนะครับ
นู่นนี่นั่นเลยคุณมัก ได้เลยค่ะ
ถ้าวิเคราะห์ใบหน้านอกแมสนะก็จะมีในส่วนของหน้าผากนะครับที่มีลักษณะเนินคิ้วค่อนข้างเด่นดังนั้นทำให้หน้าผากเนี่ยจะดูมีทรงบุ๋มลงไปนะครับอันนั้นเทรนด์ในการปรับรูปหน้าแล้วก็เสริมโหงวเฮ้งไปในตัวนะครับก็จะปรับหน้าผากให้สวยเด่นขึ้นมานะครับในลักษณะทรงนะครับส่วนมากหน้าผากเราจะไม่ให้พุ่งมากเพราะถ้าพุ่งมากตรงกลางมันจะเป็นเหมือนกับมีเขา
อืม
นรสิงห์เนาะ
ป้าหมอสี
จะมีเขาขึ้นมาดังนั้นเราจะทำให้เรียบเนียนมากกว่าแล้วก็อาจจะมีตรงกลางนูนๆเล็กน้อยเหน่งรับทรัพย์
เอ้ยปีนี้ก็จะปังปัง
คุณหมอหนูอยากถามแบบชาวบ้านหนึ่งเลยนะคะ
ผลต่อฟิลเลอร์เก่า ครับผม
ฉีดตรงนี้มันจะย้ายที่ไหมคะ
ในการฉีดครับผมในแต่ละส่วนหน้าเราจะมีการวิพากษ์ที่ค่อนข้างเด่นชัดอันนั้นก็จะมีเขาเรียกว่าตัวกั้นอยู่ถ้าสมมติว่าฉีดถูกชั้นและถูกบริเวณเราจะไม่มีส่วนไหลไปครับเนื่องจากตัวนี้เป็น hya filler ด้วย hya filler จะมีคุณสมบัติหนึ่งคือไม่เคลื่อนที่
คุณหมอคะงั้นแบบอยากให้อาจารย์เอกสวยแบบทันตาเห็นเราไปเริ่มกันเลยครับ
ครับไปเริ่มกันเลยครับผม
ได้เลยค่ะ
เริ่มเลยอาจารย์เอก
มิดหอมเกสช่วยกูด้วย
ในการเติมบริเวณหน้าผากของอาจารย์เอกนะครับจะเป็นตัวนี้ครับไวทัลนะครับและตัวฟิลเลอร์ตัวนี้สามารถอยู่ได้1ปีต่อการฉีด1ครั้งครับผม
อันนี้คุณหมอทำอะไรครับ
อันนี้เราจะเก็บบริเวณขอบเส้นผมครับเพราะว่าเนื่องจากเวลาฉีดเราจะค่อนข้างปราศจากเชื้อหรือว่า sterile แล้วการฉีดฟิลเลอร์ในบริเวณหน้าผากนะครับเนื่องจากเป็นอวัยวะหรือ anatomy ที่มีเส้นเลือดค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นการฉีดหน้าผากต้องค่อนข้างชำนาญนิดนึงต้องเลือกแพทย์ที่ชำนาญในการฉีดนะครับค่อนข้างจะได้ความปลอดภัยสูงครับ
anatomy เยอะ
ครับผม
อันนี้คุณหมอคือจะเปิดเข็มก่อนใช่ไหม
ใช่ครับเนื่องจากเราจะใช้เข็มปลายทู่นะครับในการเติมบริเวณหน้าผากเนื่องจากบริเวณนี้จะมีเส้นเลือดเยอะเข็มปลายทู่จะไม่เข้าเส้นเลือดครับ ดังนั้นจะแปลว่าอะไร
จะไม่รู้สึกเจ็บด้วย
ใช่แปลว่าเราจะปลอดภัยค่อนข้างมากครับตรงนี้ เริ่มทำแล้วนะครับ ครับเนื่องจากตัวนี้จะมีตัว Smart Click นะครับจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัว Skin Booster Vital เลยนะครับผมแปลว่าเราสามารถกะปริมาณยาที่ออกได้
ค่อนข้าง safe และค่อนข้างแม่นยำ
ใช่ครับผม
สวัสดีค่ะอาจารย์เอกไม่ได้แบบที่คิดใช่ไหมคะ
กูเก่งอยู่อีเกส
ลองถือกระจกดูนะครับ
หน้าผากแบบนี้เก้าผมยังไงก็สวย
เห็นไหม ลองโยกซ้ายโยกขวาดูครับดูความเปลี่ยนแปลงระหว่างตรงนี้เพราะตอนแรกอันเนี้ยฝั่งเนี้ยเห็นไหมครับมันคิ้วตรงเนี้ยมันจะเด่นแล้วตรงนี้ก็จะบุ๋ม อันนี้เด่นบุ๋มอันนี้มันก็จะกลายเป็นเส้นตรงมาระดับหนึ่งเลยนะครับ
อาจารย์เอกกลัวอะไรนะ
กูจะชาหมดเกต
หมดแม่ไม่หมดคุณหมอคะแล้วอย่างเงี้ยเราต้องเติม3จุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราเพิ่มฝั่งซ้ายก่อนเดี๋ยวจะเพิ่มฝั่งขวาเพราะหน้าผากเป็นส่วนที่โค้งครับอันนั้นเข็มปลายทู่จะไม่สามารถโค้งตามหน้าผากได้ต้องมีเทคนิคที่ค่อนข้างแม่นพอสมควรไม่งั้นจะกลายเป็นฟิลเลอร์ลอยและฟิลเลอร์ไหลได้
แท้ เป็นไงบ้างคุณแม่ ก็โอเคนะ
เป็นยังไงครับสวยไหมฮะ
ก็ดูละมุนดีนะครับคุณหมอ
ใช่ตอนแรกเนินคิ้วจะค่อนข้างสูงเลยนะครับทำให้บริเวณนี้ยุบลงไปตอนนี้เราก็ทำตัวที่บริเวณบุ๋มบริเวณหน้าผากให้เต็มขึ้นหน้าผากก็จะรับออกมาโงเห้งดีครับรับซับ
ต่อไปนี้จะไม่มีผสมทรงเดียวเหมือนที่แม่บอกแล้ว
ใช่ตอนนี้ทำไปหลายทรงแล้ว
ก็มีแรงยีผมขึ้น
อ่ะก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะก่อนอื่นถามคุณหมอนิดนึงค่ะว่าวันนี้ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยอาจารย์เอกเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับวันนี้อาจารย์เอกก็ทำการเติมฟิลเลอร์นะครับบริเวณหน้าผากนะครับไปทั้งหมด 4 cc นะครับเพื่อทำให้ลักษณะของหน้าผากนั้นโหนกนูนสวยงามนะครับทำให้เนินคิ้วนั้นดีขึ้น
แล้วขั้นตอนการดูแลอะไรอย่างนี้หลังจากที่คนไข้กลับบ้านไป
ครับผมขั้นตอนดูแลตัวเองหลังทำนะครับก็ไม่มีอะไรเลยนะครับส่วนมากไม่ต้องพักฟื้นนะฮะอันดับแรกเลยแล้วถ้าสมมติมีอาการปวดอย่างเช่นรู้สึกระบมนิดหน่อยใช้น้ำแข็งเย็น
ๆยาไป
ได้ทานพาราก็ได้หรือใช้น้ำแข็งเย็นๆนะครับห่อกระดาษทิชชู่ประคบเย็นบริเวณที่ฉีดไปทำให้อาการระบมนั้นดีขึ้นครับ
แค่นั้นเลยก็คือง่ายดายมาก
ใช้ชีวิตปกติได้เลยครับผม
เดี๋ยวเสร็จจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะไปเดินห้างกันนะ
เปิดการต่อครับผม
ใช่ จริงอ่ะความรู้สึกของอาจารย์เอกเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมตอน
เจ็บอย่างที่คิดไหม
ก็ตื่นเต้นนะแต่ไม่เจ็บเลยน้องหวานเจี๊ยบ
ก็ใช่สิหวันบอกแล้ว
ก็งงเนาะงง
เหมือนฟิลเลอร์สมัยเนี้ยเขาจะผสมยาชาเข้าไปด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ตอนก่อนทำในเคสหน้าผากเราจะมีการ
ฉีดยาชาก่อนนิดนึงครับเพื่อทำให้ตอนขั้นตอนการทำนั้นสบายมากขึ้นครับ
ไม่เจ็บเลย
แล้วอาจารย์เอก happy
ไหมกับสิ่งที่ทำเสร็จมา
สวยงามนะ
คือตอนแรกที่หวานเข้าไปหวานเห็นมันดูเป็นธรรมชาติมากแล้วหวานก็ยังดูไม่ออกเลยว่าฉีดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยจนมาดูภาพ before อ๋อมันก็มีความแบบ
ความเหลี่ยมความคมของโหนกอะไรพวกนี้
ที่ดีขึ้นละมุนขึ้น
แอ่งหายไปอะไรอย่างเงี้ยไหมน้องหวานเจี๊ยบ
ตรงที่มันตัดพั่วออกมาอย่างเงี้ยมันดูแบบละมุนตุ้นใช่
ครับผม
อย่างที่บอกไปนะคะ Galderma เนี่ยเขารังสรรค์นวัตกรรมเพื่อความงามทุกรายละเอียดจริงๆ และโดยเฉพาะที่ fioraclinic นะคะความงามที่เหนือกาลเวลาเราใช้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดเพื่อความเยาว์วัยและผิวที่ที่สุดของคุณจริงๆเพราะอาจารย์เอกก็ดูเยาว์วัยขึ้นเลยจาก50 จริง8ตอนนี้น้ำหาอาจารย์เอกก็เป็นแบบตาโหวุ้นน่ารักน่ารัก ได้เลย ตอนนี้แบบหนุ่มๆรุมจีบ พอหน้าผากโหนก
สวยขึ้นแต่ดูไม่ออกก็ทำอะไร
ใช่อันนี้เรื่องจริงอันนี้ใช่
สวยขึ้นเหมือนเดิมเลยนะคะ
แฮชแท็กวันนี้สวยขึ้น
เหมือนเดิมเลยนะคะ
อย่างวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอด้วยแล้วก็ขอบคุณ fioraclinic ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าเราจะไปทำความงามกันที่ไหนก็ตามไปดูแล้วกันนะคะบ๊ายบาย